สบายดีทุกคนสบายดีตัวสาเมื่อนนี้้ะหนุอยกับหน้าสากกสีผ้าไม่เท่าไปหาหมอไปโกตตาและทุกคนเพื่อนก็นยังเจ๊ยบเศ้าตาเพื่อนเที่ยนเป็นอัท่ท่บน,นี่ที่บบเห็นหูง้วทุกคนกสีเดินทางไปพุ่พงโมแข่งสวรรณเขต มีละน้อยกับน้าสาวพาไปมีละน้อยเราไปไปน้าตอนนี้ก็ยังข้ารถโดยสารกับเจ้าทุกคนเท่าสีเดินทางไปกับไก่เติบแต่บ้านละน้อยไปเันเขงสวรรค์เขตกะประมาณสี่สมมงขี่รถโดยสารฮะนี่รถมาเล็วพี่น้องเดินทางเอาอันนี้จะเมนเคืนเฮาเอามา้มะ นมีหนังทางหน้ามันหนังสบายเน่นะทางหลังมันปิดตั้งแบบนี้ลผลสุกเปล่าพวกแหงแงงห้งแน่ขมเมลดบ่อ้ย่่มันเป็นน้องไหมพื้นี่นะเป็นตะล่มอะไปชื้อเบส

นี่นั่นจะเมนห้องโมบินโปตาโดยเฉพาะทุกคนห้องโมนบินโปแบบเจียบไข่กับมีอีบอนหนึ่งเทียมขอบบนนั้นรืเบอกเล่า ออดพีกันสิบมุเมยเมยนางนดโนนี้ครับกับนางท่าเพื่อนเดินเินเขาโมงโกดิคดีกักวดัดกกวดนวันเทศใส่ตาเนี่ละกันกวดคาด้างน,นา,างท่ายงมีมได้ห้าวนางไดสาวพาไปเท้าห้าเอาไปกุด ดนี่ทุกคนโบนีไเลเจียนผ้าตาดรงตาในตัวนี้ก็เ้ายังนังท่าดาสาวไปใจเงินละห้าล้านป่ายเงืนไทยกับประมาณเก้าพันนี่โบรัว่าสิบพันบาทนี่แหละทุกคน2 0 0พับาทที่พันบาทนี่แหละอโนยกับรบเดลัเบอร์ก็าดลนกกับ็ุกเซน ฮากโกนก็คือการฮนกลิ่นกันบเท่งซีรันบายฮัโโกโมนดกเบปกระเจ้ากระมาหักษาตาคือกัน ตอนนี้เพลงนะทุกคนพ่อโอมาซื้อเนี่ยกินแล้วกับซื้อน้ำชิฮ่าที่กินเนี่ยซื้อ,อ,อไปเท่ากินไอเนี้ยได้หนีหนาแดดหนูมึงเศ้านี่ <c oughs> แต่เจ็ดมูมแมนเลยเลียกันเลย ห่างกามาเมือวนี้แล้วห่างกามาโหตอนสิบโมงนี่ไปโกดอีกนะสาวพาไปเอาซื้อสินเฮงสินเฮงมมงมัดนั้นสิบห้าพันซื้อสามซื้อแล้วก็ซื้อน้ำหอนหลายซื้อน้ำเย็ดกินอันนี้แพกหนึ่งประมาณแปดสิบบาทนำ้ำน้ำตกญ่ ลายบอนโกนลคนเข้าห้องนั้นาห้องกดุ่แล้วก็สบบอนแล้วก็มากดอยู่บนนี้แต่นอยไปถ่ายคลิปไม่ทาเข้าไปทางในบุนะเพจห้ามทุกคนก็จะเอาถ่ายคลิปบ่ให้ถ่ายรูปถ้ากะจะไปถ่ายห้องนี้แหละนสาวอยู่นําพาเราออกมาเนาะ กินข้าววันนี้กินข้าวน้ากันเด้อทุกคนกินกับชิ้นแห้งกินกับแห้งอยู่นู่นเหรอว่าสิ้ออดอับแต่อยังพีเทายังนอนแต่เานอนเอาเองมาตัวหน้าก็หลายคนนอนห่อดแล้วก็เข้าวบะได้บะบะได้บ่อยหยง นอนห้องโมสอขึ้นนอนทักษาตาหลังจากผ่าตัดเลยแล้วก็นอนห้องโมเดี๋ยวไปได้ผ่าตาลลัดเ,เาามื่อนี้ดวาเราไม่เมื่มออื่นเป็นโมงตอนเสาจังหวกับลูกชบิดพาไปเอนกันยั มาหาหยางลินคนอากาศฮอนไลนแเทนี้จะมีต้นไม้เสียงนกอกะเสียงนกเองยี่ปลายเผาเย็นข้างอยู่แ่วนนี้นะมีหุ่มใหม่ประมาณ ใช้ชีวิตอยู่ในมือสองวันสองวันสามวันสามวันสองขึ้นคนมืออื่นมือหื้อมือหืดเพราะจะในมือมี f เอฟซีคอมเมนต์ในอันคลิปละหน่อยว่าถ้ายุ่ไทยหันจะแบบผ่าตัดรักษาตาหรือนี่และทุกคนเสียว่าบบได้เียเงิน ต่างกันเนาะทุกคนถ้าอยู่เล้านะจะได้สีสีขาแบบค้าหักษาแหละค้าโรงพยาบาลค้าหมูได้สีไรกว่าแบบบริมีโครงการถ้าเป็นโครงการกับเจ้าโรงหักขาจะบริวี่ไปเท่าละน้อยมากปีแล้วนี่ทุกคนปีแล้วนี้นะสาวพามากกับยบอนนี้แหละห้องหมอบอนเก่า อะน้อยหันวันนี้มานําตอนนั้นหันต้นปีปีเล้วที่ตนเดินเดินซี่หันละน้อยยังเห็นงานอยู่โรงงานอยู่ยังบ่ทันอยู่บ้านก็เลยฝากเงินมาให้น้าสาวพาไปก็มีมีกันสาวพามาปีนนี้ละน้อยอยู่บ้านก็เลยละน้อยมานมํามเม่าเข้ามาโนมานนกทง,งให้รับรู้จักษ์เซเว่นเนี่ย เลื่มตาแถวไปซื้อกันอนองนอยผ่าตัดใช้ตาเข้ามาในกับบริโภค้วยทุกคนอัดลม